สวัสดีครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะ วันหยุด สวัสดีครับยัง สวยๆอ่ะวันอาทิตย์วันหยุดนะครับ ก็มีเวลาให้ครอบครัวบ้าง สตรีมทุกวันก็ยังไม่มีเวลาให้ลูกให้ครอบครัวนะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งรถยนต์เราอ่ะเป็นเดือนแล้ว ตั้งแต่ไปเที่ยวรอบที่แล้วนะ เป็นเดือนแล้วยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมมีรถส่วนตัวอีกคันนึงที่จะไปเที่ยว ซึ่งนี่หมวกกันน็อกพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเอารถมาแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อ สิบห้าปีได้แล้วไอ้แก่คันนี้มันจะพาเราไปเที่ยวตลาดน้ำนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดน้ำเลย เดี๋ยวมันต้องมีข้ามลงข้ามเรือด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการไปเที่ยวตลาดครั้งนี้มันจะมีอะไรสนุกสนุกบ้าง เจอกันครับก็พอเรามาถึงที่ลงเรือโป๊ะตรงวัดบางนานอก ก็จะเดี๋ยวมันจะมีเรือโป๊ะ เราต้องข้ามเรือโป๊ะตรงนี้นะ ก่อนที่จะไปถึงตลาดบางน้ำผึ้ง มันอยู่คนละฝั่งกับบ้านผมอะ รถที่มารอขึ้นก็เยอะนะครับ มาแล้วเรือโป๊ะจอดแล้วครับ เดี๋ยวเราขึ้นเรือโป๊ะก่อน แล้วค่อยถ่ายใหม่นะ เจอกันครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't Going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep
เรียบร้อยครับถึงแล้วตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับก็เมื่อกี้ข้ามแพข้ามแพแพโป๊ะมานะครับก็เสียประมาณสิบห้าบาทรถมอเตอร์ไซค์สิบบาทนะแต่ใครมาตัวเปล่าอ่ะมาแบบไม่มีรถอะไรมาอย่างเงี้ยมาเช่าจักรยานได้นะครับมีที่เช่าจักรยานเยอะมากแล้วก็ผมแนะนำถ้าใครมีมอเตอร์ไซค์นะพยายามหาซอยขับเข้ามาพอหาซอยขับเข้ามาปุ๊บมันจะมีที่จอดรถด้านในที่รับฝากรถด้านในห้าบาทสิบบาทนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ ก็ประมาณนี้เองอย่าไปจอดข้างนอกนะถ้าจอดข้างนอกเดินไกลนะครับผมบอกไว้ก่อนถ้าจอดข้างนอกเดินไกลมากเน้นขี่เข้าซอยมามาจอดตามบ้านคนเนี้ยเขามีที่รับฝากรถจอดรถอยู่นะครับคันละสิบบาทห้าบาทนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าตลาดน้ำบางน้ำผึ้งมีอะไรขายบ้างมีอะไรอร่อยๆกินบ้างเจอกันครับ ร้านแรกที่เราแวะนะเป็นร้านเมี่ยงคำเสียบไม้มีเป็นชุดนะ มีเป็นชุดชอบมากครับอร่อยนะใครที่ชอบกินเมี่ยงคำน่าจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน ของขายเยอะมาก เสื้อผ้าโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง ลูกชายเอาอมยิ้ม เอาอะไรลูก
จ้า เอาไหนเมนู ไปแบ่งปันด้วยนะครับ
มาลงมาลงมาลงมาเดินเดิน ไหนแกะเดี๋ยวมาไหนแกะเอาหล่นแล้วเห็นไหมแกะอะไร อะไรอ่ะเนี่ยอะไรอมยิ้มเหรอ โอเค ครับ เรียบร้อยเอาบ้าบินมาหนึ่งถุง แพนเค้กของน้องเอิร์ธ อ่าเราเดินมา อะไรอ่ะเอาไม่เอาเลยไม่เอานั้นแล้วร้อนไหมลูกร้อนเปล่า เอออร่อยไหมร้อนเปล่าเป่าก่อนนะร้อนไหมอร่อยป่ะ อร่อยโอเค ของขายเยอะครับสองฝั่งเยอะมาก มาที่นี่ทีไรขาดไม่ได้ตรงนี้ เออชอบมาก เป็นที่ให้พวก อาหารปลาอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในก่อน ขวดเดียวยี่สิบบาทใช่ไหมป้า
สามขวดห้าสิบ
อ่าอันนี้สามขวดห้าสิบบาทนะครับทุกคนก็จะเป็นให้ดู อยู่ข้างในแบบนี้ แล้วก็จะไปให้อาหารปลาครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากัน เอาตั้งใจป้าเขาก่อน ประมาณนี้ทุกคนก็จะมีบ่อปลาคาร์ฟสองบ่อนะมาคือต้องแวะประจำเลยสองบ่อบ่อนู้นบ่อนึงบ่อนี้บ่อนึงเออชอบมากครับลูกชายชอบมากแบบว่ามาให้อาหารปลาอะไรเงี้ยแล้วก็มีพวกกระต่ายด้วยอะไรด้วยก็เดี๋ยวดูน้องเอิร์ธอ่ะน้องเอิร์ธก็จะให้แล้วชอบมากครับน้องเอิร์ธชอบมากเลยมาทีไรที่นี่ก็คือต้องแวะตลอดอ่ะแล้วให้ไปเดี๋ยวลูกให้มันเรียกมาเออเอาจิ้มไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาน้องก็มามาป่ะนะ อิ่มหรือเปล่า ปลาอิ่มมั้งไม่มาเลยเดี๋ยวงั้นเราไปลองบ่อบนไหมทุกคนป่ะมายังเอามาแล้วมาแล้วไม่ต้องไปบ่อบนแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้า จับแน่นๆเดี๋ยวจับดีๆเดี๋ยวน้องเอิร์ธจับดีๆเดี๋ยวลูก ชอบแต่กลัวมากเต็มเลยครับสามขวดห้าสิบครับขวดเดียวยี่สิบบาท <laughs> แล้วจะอ้าปากทำไมอ่ะหนูอ้าปากทำไมอ่ะ ชอบมาก หมดยังยังไม่หมดไม่เหรอหมดแล้วเหรอ เอาหมดแล้วอีกขวดนึง โอ้โหทุกคนดู
โอ้โหดึงแรงมากเลยอะ
หมดยังลูก ไหนอีกขวดนึง อีกขวดนึงอยู่ไหนให้แม่เอาให้
ดูดแรงมากเลย
<laughs> มันเอาไปแล้วมันเอาไปเลยทุกคนหนึ่งขวด มามานี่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 นี่มานี่นี่มาดูนี่กระต่ายนี่ นะครับหลังจากปลาปลาคาร์ฟมีสองบ่อนะในนี้แล้วก็จะมีให้อาหารกระต่ายด้วยแล้วก็จะมีตรงนั้นก็จะเป็นน่าจะเป็นหนูจะเอากระต่ายให้น้องเอิร์ธก่อนแป๊บนึง เฮ้ยมานี่ลูกนี่นี่นี่กระต่ายอยู่นี่ตะกร้าอะไรครับ มาเอิร์ธมาเอาลุกขึ้นอันนี้อ่ะเดี๋ยวให้แม่จับให้แม่ทำให้หน่อยมันโผล่มาแล้วนั่นน่ะตะกร้าละยี่สิบบาทครับสามตะกร้าห้าสิบฮะกระต่ายใช้ใช้ใช้ที่คีบสิลูกอืม อ้าว อืม ตรงนี้แล้วตรงนี้ให้ยัง ให้แล้วเหรอลูก โอ้โอ้โอ้เหรอ อ้าว โอเคหมดแล้วไปล้างมือ จ่ายแล้ว หลังจากเราเดินซื้ออะไร ขนมขนมของกินเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมานั่งเล่น เป็นเหมือนเรือนไม้บ้านสมัยก่อนอะไรประมาณนั้นครับมีน้ำขาย มีข้าวขาย ข้างในเข้ามาก็จะประมาณนี้ เหมือนบ้านสมัยเก่าอะไรประมาณนั้นครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินขนมกัน ก็หลังจากที่เดินหาอะไรกินมาแล้ว เราก็มานั่งเข้ามานั่งพักพร้อมกับ เมี่ยงคำถาดนี้ ยี่สิบบาท ถูกมาก กี่คำ หกคำ ยี่สิบบาท แล้วก็จะมีบ้าบิ่น แล้วก็มีขนมของน้องเอิร์ธ คำป่า ส่วนเจ้าเอิร์ธก็ อร่อยไหม อร่อย โอ้โห โอ้โห มันเลย บ๊ายบายก่อน เออ โอเค ทุกคนขอกินก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะโอเคครับน้องๆ จบแล้ววันนี้สำหรับพาแฟนกับน้องเอิร์ธมาเที่ยวที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะ ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านมากครับ ขับรถจากบ้านจากคลองเตยมาวัดบางนานอกข้ามแพเนี่ยก็ประมาณ สิบห้า นาที พอลงแพปุ๊บขับมาจากท่าท่าเรือมาลงนี่มาขับมาถึงเนี่ยประมาณ สิบ นาที ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีในการมาครั้งนี้ ของก็ไม่แพงครับ ถูกไม่แพงอร่อยด้วยนะครับ แล้วก็จบแล้ววันนี้เอาไว้มีโอกาสเวลาไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายคลิป vlog มาให้ดูอีกเป็นประจำนะ จะสลับกับการลงคลิปเกมด้วยนะครับ บางทีลงคลิปเกมมากไปเดี๋ยวก็เบื่อ เพราะมากเกินไปละ สี่ห้า ปีมีแต่คลิปเกมนะ เปลี่ยนเป็นคลิปแนวอื่นบ้างนะครับ ยังไงก็หน้าเดี๋ยวไปไหนค่อยมาติดตามกันก็แล้วนะ ก็แล้วกัน เออ ก็แล้วนะ แหมพูดไปลิ้นเริ่มพัน เสียงดังด้วยครับ ขอทำบ้านทำอะไร เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย